มาต่อแถวกัน คุณครูวนิสาวนี เด็กๆ มันนี่คือเด็กนักเรียนนี่เอง อันนี้คืออาภาเหมือนสแกบานี่นะจ๊ะ
มา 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 พวกเรามา มา มาต่อแถวกัน พวกเรามา มาต่อแถวกัน ต่อแถวกันเล่นชิงช้า ต่อแถวกันเล่นม้าหมุน จะทำอะไรพวกเราก็มาต่อแถวกัน จะทำอะไรก็มาต่อแถวกัน มา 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 พวกเรามา มา มาต่อแถวกัน พวกเรามา มาต่อแถวกัน ต่อแถวกันซื้อขนม ต่อแถวกันมารับนม จะทำอะไรพวกเราก็มาต่อแถวกัน จะทำเราก็มาต่อแถวกัน